โอ้เราก็เฮ็ดหลายแนวเว้ย
ประเทศพวกเขาสั่งไว้ประเทศ
อันนี้พันไก่นี่เจ้าสั่งเอาแม่นบ่นี่
สั่งมา
อันนี้บ่ไก่ไม่ไข่เลย
เนี่ยพวกเอา ที่นี่
ฮะ
ฮะ
อันนี้บ่ไก่พันไข่
ดูนะคะ
เออนี่แหละ
พบกับบ้านสวนนิภาพรนะคะ วันนี้เรามาสวนของพี่ชายนะคะ
นี่ได้ใกล้พระ
มาเบิงแนวทางการดำเนิน สวนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เรามีทั้งไก่ไข่ เป็ด เนี่ยคุณกำลังอันนี้ โอ้ตกคือเฮ็ดคักแท้ไอ้
ไม่น่าเห็นได้ เจ้าหน้าคนนี้เห็น
เออ
เจ้าหน้าประเทศเขาเป็นทุนไหนซื่อๆเลย
เจ้าคือคักแท้ไอ้
นี่ ก่อน
คุณน่ะ มันกัด ไอเอ็มไง น้องน้ำมาเลยดิ
โอ้ทออยู่หั่นปากทออยู่หั่น
โอ้โห โอ้มันก็คักซะแล้ว มีหม่องให้ลอยมีหม่องอีหยังอีก
เป็ดเต้เป็ดกามันโลกออกเด้จ้ะ กำลังออกใหม่
อ๋อ
กำลังเฮ็ดใหม่
ดูนะคะสวนพี่ชายนะคะ
เลี้ยงหมูพร้อม
หมูเขาดอกหมูร้าน
ใส่อันนี้ของเขาเป็นมัน
หมูน่ะ
หรือจังไหน แม่นเบิดบ่นี่นะ
หมูขาวเขาเลี้ยง
บริเวณนี้แม่นเบิดเป็นบ่นี่
เออ
ป๊า
เขาอ้อมไว้บ่อยากมันออกไปซื่อๆเพราะเขาปล่อยหอยจูบไปด้วยกัน
โอโซนทางอันหอย
มันพักตัวเป็นยังมันบ่ย่างได้มันเสีย
โอ้
มันกินเบิด ก็ได้พอไว้พอไว้เฮ็ดอ้อมนี่แล้ว
โห มีหมมีหยังผมก็คักซะแล้วเนี่ย ดูนะทุกคน สวนเกษตรผสมผสานมีทุกอย่าง ดู
ได้ขายอยู่มื้อละ ร้อยอยู่ไข่ไข่
อ๋อไข่นี่ได้
เหลือกินเด้อ เหลือจะกิน
มือนึงได้เป็นแผงบ่พุ่นบ่
ได้อยู่แค่นี้
แผงกว่าๆหรือแผงหนึ่ง
แพงนี่นี่แหละ พอมันก็สลับกันไปเนาะของเขาปล่อยมันอิสระเบื่อมันปล่อยเกียร
อ๋อ
ลูกเขาอันเขาก็เลยนั่นที่นั่นเขาก็เลี้ยงแต่ว่าเขาขังตลอดเขาปล่อยมันกินผักกินหญ้าเขากินน้ำไปกัน
เออ
มันมีผม
แต่ก็ไปพอเป็ดไข่อยู่นี่นะ
มันมีผม
มันมีห่มแม่น มันมีห่มมันมีหยังมันก็เป็นพ่ออยู่หั่นนะ
ลูกชายไข่ก็เก็บเลย
ดูนะทุกคน
นี่ไก่พ่อเองนี่
โอ้คักอีหลีแหม่
ใจพันธุ์พ่อเอง
มีทั้งเป็ดกาบเป็ดเทศไก่พันธุ์ มึงพี่น้องวันหนึ่งเนี่ยได้อยู่ประมาณ
มันเป็นไง
แผงหนึ่งอ่ะ
เพราะมันเป็นแบบนี้เลย
ดู
มันมีศพเพราะว่าอาจารย์มีศพมันกินผักกินหญ้าได้ น่ะซุ่มนี่พ่อเองไก่เขา
โซที่ขาวๆน่ะคือพอเองมันบ่
พ่อเอง
ที่เหลือนี่ก็คือสั่งเขาเจ้ามา
สั่งมาก็30ตัวมันตายไปได้หมากัด
โอ
หมากัด 4-5ตัวกับไก่ใหม่
้ ศัตรูตัวร้ายคือหมานี่แหละค่ะ
ตัวนั้นก็พ่อเองนะ สั่งเข้ามา
พิกัดอยู่บ้านหนองแอกตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะ พี่เขามีทุกอย่างเลยใช่
ได้ไข่
เอามีใครโอ้ดูเข้าไปดูข้างในปะ มีทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
บ่ต้มบ่ต้ม
ฮะฮะ โอ้มันนอนอยู่จังสี่ติ
ก็มันเฮ็ดขี่มัน บ่ถิ่มนะปูขี่มัน
หมูมีให้บ่
บ่
โอเคเสร็จ
ให้บ่มี
โอ้บึงเนี่ยอยู่ในเลย
มีเด็กไข่
ป่ะไปเดี๋ยวใครใส่
มีเด็กไข่มีนะ
โอ้แสดงว่ามันอยู่จังสี่เลย
ปล่อยมันนี่ กำลังสิไข่
อ๋อโอ้ลูกใหญ่ๆเลยอะค่ะ
ไข่
ขายไข่เบอร์ใดนี่
นี่น่าสิเป็น มันมีมันขะกันนั้นมีใส่ใหญ่ใส่น้อย
เออนั่นแหละ เอ้ยดู
ไปเก็บไปเลยชุดหนึ่ง
ทุกคน นี่ไงโอ้ย โอ้ยคือตาหักแท้อุ่นๆเลยเด้
กำลังไข่
กำลังอุ่นๆเลยเด้ เอ้ยสืบอุ้ยคือคักเถอะวะ
เดี๋ยวมันพอเขามีพอพันธุ์อยู่คำดักได้ไปพักเหมือนกันเอาได้พอพันธุ์นั่นเอาไข่ไปฟักกันเลยแต่กูจับ
โอ้ ได้
ไข่เชื่อเลยเขาเลี้ยงมันคุณเขาเลย
พี่อ๋อมันมีทั้งไก่พื้นบ้านกับ
เด็กไก่พื้นบ้านมาให้มันเลี้ยงนี่ได้ไข่มัน
อ๋อ อ๋อ
ได้สอดแม่มันหลายเพราะว่าแม่ผสมแม่มัน
อืม
เลี้ยงให้ชุดหนึงแล้วแต่ชุดนั้นมันเป็นแต่ไก่พันธุ์ไข่เบิดเลย
โอ้คักอีหลีเฮ้ยพี่น้องมึงมีหอดเป็ด เป็ดน้อยเป็ดน้อยน้อย อันนี้เป็ดยังเป็ดเทศบ่
เป็ดกาเป็ดไข่
เป็ดกาบ
ไอ้เป็ดเทพภาคไข่นี่นะ
เป็ดไข่
ไอ้เป็ดเทพภาคไข่นี่พันหนึ่งอะ
ฮะ
พันมาจากเวียดนาม
เฮ้ยดูพันธุ์ที่มาจากเวียดนามก็มี
นี่ดิ นี่ลูกมัน
อ๋อ นั่นบ่
พันแต่พันไข่มาจากเวียดนาม
อันนี้มาจากเวียดนามนะคะ เออ
ไปทำนั่นเลย ทางเขามาแพง
อ๋อมันสั่งเข้ามาแผงหนึ่งเหลือซ้ำนี่อืม
บอกเขาว่ามันมีตัวผู้นั่นเพราะว่ามัน แล้วมันเป็นอะไรแหละมันเน่านั่นเหมือนกันมันถึงนั่น แต่ตอนนี้เขาเป็นแม่พันธุ์ของมัน
อ๋อ โอ้ ก็กินอาหารก็กินคือจังของแค่นี้ ไก่เฮาธรรมดานี่มันบ่นี่ บ่ได้ว่าสิเป็นหัวอาหารหรือหยัง
มีกันหัวอาหาร
อ๋อเสริมหัวอาหาร
แต่มีหัวอาหารนั่น
เออ เสริมหัวอาหารใส่ห้ำมาซั่นเถาะ นะคะ
ไปห้ามนั่น
โอ
ต้นกล้วยต้น้เตยอ้อยย่างเนี่ยเขากินยาปลูกไว้ได้ละมือมันออกได้ มันยากไปปลูกเครื่องพุ่นมัน
ยาน บ่
โว้ยกินยาเก่งเพียง
เออ
มันซับไปยังไง มันบอกว่ามีเวลามันจะงัวจะหน้าอยู่
เอาถ้าสมมุติว่าเฮาปล่อยออกไปข้างนอกยังบ่แลมันสิกลับเข้ามาบ่
เขามาเขาเวลาเกี่ยว
เออ
เขามานอนเขา
เออ โอ้คักดีๆเลยสวนเรา อันนี้ไก่นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งบ่อกระปู อันนี้คือบ่อกระปูที่กำลังเห็ดนะคะ กำลังขยายพันธุ์ต่อนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ปิดรั้วให้ก่อน ปิดรั้วให้ก่อน
ยังมาทั้งมุ่ง
นี่ โอ้ยมันกัดคักกันแล้วเพราะว่ามันไก่ห่มแหม นี่ทุกคน อันนี้เป็นบ่อปูนะคะพึ่งลงนะคะโอ้ยปู ใส่ เอามีค่าวัดค่าน้ำน้ำเหรอ
วัดไปน้ำ
อุ้ยใส่ นี่
ได้อยู่
แล้วมีค่าน้ำด้วยนี่
6
โอ้
5.5ได้อยู่
ได้อยู่
นี่หอยปัง
อุ้ยมีหอยหอยปังตัวนี้
นี่หอยจูบพัน
อุ้ยบักไงนึงตัวนี้อันนี้พันธุ์หยังนี่
อันนี้เลยพันเกษตร
ดูทุกคนบักหอยจูบพันธุ์เกษตรนะคะนี่ อู้น้องบักไงอีนี่ไม่ไงก็ของ
ปูอยู่ในท่อมันจะเอาหายท่อมันดึงในท่อเลย
อุ้ย เอาแล้วขั้นข่อยเอาไปมันสิบ่ตายบ่
บ่ตายก็มันน่ะ
บ่ตายบ่ ข่อยสิไปลงนอนนั่นหอยปัง อุ้ยเบิ่งนี่
นี่หน่วยมันนอกอยู่
ทุกคนดู
อันนี้มันเอามาล่อเอาล่อมามันพับปั๊บสภาพน้ำก่อนปลูกมันตายขึ้นมันสิอยากไข่แล้วของปัง
เออ
กระปูมันอยู่ในโกนในนะ มันไข่แล้วนะบ่อยากกวนมันมันมีลูกเด้อ
แม่นของข่อยก็ใส่ไม้ไผ่คือกันนี่แหละอยู่ที่ไหนก็ใส่ไม้ไผ่คือกัน
หญ้าท่านนั้นปลูกหญ้าก็ปานใด
ข่อยคือมีแต่ดอกแหน่ไงแต่ว่า
เอาจอนี่หอยจูบหอยปังกินกระปูกิน
เอาแสดงว่าแหน่ที่ของข่อยน่ะมันกินอยู่แต่ว่าปานใด
กิน คือกันหอยจูบมันยังกินกันอยู่
เออ
ส่วนมากหอยจูบมันสิกินขี้ไข่น่ะ ผมจับได้การแล้วไข่น่ะ
แม่นบ่
เออคือเลย
โอ้คือแล้วว่าซั่นเถาะ ดูทุกคน มีหอดหอยมีหยังเอาแสดงว่าของเจ้านี่กำลังอันนี้บ่ปานใดตัวนี้
เออกำลังเฮ็ดบ่ว่ามันบ่ค่อยมีเวลา
คือการอ้ายข่อยกับเวลาแต่ยังหมดแรง
ต้องเฮ็ดงานนำ
เลย ดู
มันออกแล้วนี่เพิ่นจะเอาไปใช้
ของพี่เขายิ่ง นี่เลยนี่ใส่ ไหนเลย มีบ่เห็นบ่บ่เห็นดอกมันเหมือดมันเลิกมัน
มันเลิกโกด มันออกแล้วเพราะว่ามัน
ข่อยมันต้องเศร้าเส้นนะอ้ายจากคอนี่มานี่เศร้าจากคอมานี่นะเศร้าเออให้มันอยู่กลางๆอ่ะ18ก็ได้หรือเศร้าก็ได้ จังซี่
เดี๋ยวมาจอด
ถ้าเลิกหลายนะมันหมูมันสิเข้านำ มันต้องเป็นหูละโตจังซี่
เลี้ยงไว้ที่มันเป็นอีเฮ็ดอีบ่อนึงเป็นบ่อกระปูนะที่อ้อมไว้อยู่ดอก
แม่น เออเราก็เห็ดผักคือกันเลยนี่นะคะบอกกระปูของพี่เขา ทุกคนดูทุกคน หอยปังด้วยอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวพาสิพาไปเบิ่งในหม่องบอเป็นท่อเนาะ
โต
เป็นท่อ
สองโตมันร่วมโตเริ่มดูได้แล้ว
อ๋อไอ้กะกันนะนี่ไว้คือกันเนาะ
กันไว้ไม่ไปก่อน
กันด้วยกัน อันนี้จักเส้นลงเนี่ยหอดอยู่บ่เศร้า บ่หอด
15 เส้น
อ๋อประมาณ15 เซนนะคะ ฝังท่อลงไป ฝังกระเบื้องลงไปนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งในบ่อเนี่ย ในบ่อตัวนี้ ในบ่อซีเมนต์
มันกำลังบ่ได้ได้เลยไข่มันออกลูกไข่
หุย เจ้าคือได้ลูกมัน
เลยมันออกลูก
ดูดูทุกคน ทุกคนดูดูดู อุ้ยมันมีลูกหอยน้ำอีกไหม
เดี๋ยวจะเอาหน่วยใหญ่มันบ่ขึ้นมา
อุ้ยดูดูดูทุกคน อุ้ยหนูบักใหญ่นึงแหม มึงพุ่น อุ้ย เอามันนี่มันหอยปังหรือหอยขั้นนี่เหรอ
หอยมันไม่น้อยขั้น
บ่
หอยมันมานั่น ดอกจ่อเข้าน่ะ
อ๋อหอยแม่ดอกจอก
ก็ดีกันเพราะมันไปกินขี่หัวอาหารได้
เออ หอยอันนี้นะ
มันกินขี่หัวอาหารบ่ให้น้ำมันเสียนี่
อ๋อ
พวกหัวอาหารเขาเอาให้นะ
อันนี้เปลี่ยนน้ำอยู่บ่อ้ายนี่
มันว่าบ่ได้เปลี่ยนได้นี่นะ
บ่ได้เปลี่ยนเลยมั้
บ่ได้เปลี่ยนน้ำบ่ได้เสีย เขาบอกสูตรมาได้สิ
เออ เจ้าใส่สูตรใดนี่
เอาขี้ดินลงก่อนเดี๋ยวน้ำ EM ใส่น้ำ บ่ต้องใส่หาอาหารหลาย
โอ
เนี่ยพันธุ์ก็สีพันธุ์ท่านใหญ่ครับมันดูตัวใหญ่ๆว่านเห็นอยู่
้ โอ้โห
เป็นการ
มันก็คักกว่าเร็วอันนี้นะมึงนี่มีตัวใหญ่นี่นะคะ
กระเป๋า
เป็นบ่อ เป็นสวนผสมผสานของพี่ ของไอ้จอยเนาะ <laughs> ของไอ้จอยนะคะ
ผมเจเพื่อน ของน้องไอ้
ของน้องไอ้นะคะ ติดตามได้ทางไหนพี่ ทางไหน
เฟซบุ๊กน้องไอ้เดี๋ยวเรื่องบ่ได้ถ่ายลงดอกเพิ่นบ่ต้องค่อยถ่ายลงดอก
อ๋ อเพิ่นบ่ได้ถ่ายลงติดตามทางบ้านสวนนิภาพรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เบิ่งเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะมาติดตามของพี่เพิ่นนะมาเรียนรู้งานฝึกงานน้ำเพิ่นจังเสียนะคะ เพราะว่าฟาร์มของเพิ่นนี่ใหญ่อีหลีนะคะ ถ้า ขอสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบเท่านี้นะคะ เดี๋ยวติดตามในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย